ที่วัดคีรีวงศ์หรือว่าวัดน้ำตกนะครับอยู่ที่ตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นวัดโบราณครับอยู่เชิงเขาห่างจากตัวอำเภอประมาณสัก5 กิโลในวัดมีความร่มรื่นมีพืชผักสมุนไพรไทยปลูกไว้ทั่วทั้งวัด นะฮะที่ศาลาหน้าวัดมีจุดต้อนรับผู้ที่ต้องการมารักษาอาการป่วยด้วยยาสมุนไพรเจ้าหน้าที่ของวัดให้การต้อนรับซักถามอาการบันทึกรายละเอียดก่อนเข้าพบพระมหาขวัญชัยอัคคชโยท่านเจ้าอาวาสนะฮะ แล้วก็เป็นรองเจ้าคณะอำเภอหลังสวนวินิจฉัยสั่งยาสมุนไพรให้รับประทานก็มีชาวบ้านทยอยเดินทางมาขอรับยานะครับในศาลานี้ก็ยังมีการเก็บสมุนไพรชนิดต่างๆแยกเป็นสมุนไพรตามโรคที่ต้องการรักษาพร้อมทั้งอุปกรณ์ผลิตยาสมุนไพรนะครับอย่างเช่นที่บดยามีดหั่นสมุนไพรด้านหลังศาลาเป็นที่รวบรวมพืชผักสมุนไพรชนิดต่างๆมากมายหลายชนิดนะครับและมีแน่ๆก็คือกระชายนี่ฟ้าทลายโจรที่กำลังเตรียมเข้าสู่กระบวนการผลิตเป็นยาสมุนไพรชนิดแคปซูลโดยเริ่มจากการทำความสะอาดตากให้แห้งแล้วนำเข้าสู่อาคารไม้หลังใหม่ที่จะสร้างเป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนโบราณจากเงินบริจาค นี่ฮะ ด้านบนอาคารก็มีชาวบ้านเป็นจิตอาสาครับ เป็นชาวบ้านในอำเภอหลังสวนมีทั้งอดีตข้าราชการอดีตนักการเมืองท้องถิ่นทั้งพระและเณรร่วมกันทำหน้าที่ตามจุดขั้นตอนการผลิตยาสมุนไพรเช่นการกรองตัวยาให้ละเอียดการบรรจุตัวยาลงแคปซูลนะครับ ช่วยกันทำครับ แล้วก็ มีระบบบรรจุด้วยมือที่บรรจุได้ครั้งละ150 เม็ดแล้วก็เครื่องไฮดรอลิกที่สามารถบรรจุได้ครั้งละ350 เม็ดวันหนึ่งจะสามารถผลิตยาสมุนไพรได้วันละ 100,000 เม็ดจากวัดคีรีวงศ์ เห็นไหมฮะ โอ้นี่ใครจะไปเชื่อนะฮะเห็นไหมฮะ เราเคยเห็นแต่วัดทั่วไป แข่งกันสร้างโบสถ์สร้างวิหารแข่งกันสร้างพระองค์ใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แข่งกันสร้างโน่นสร้างนี่นะครับแต่จะมีสักกี่แห่งที่วัดนั้นเป็นที่เพาะปลูกสมุนไพรไทย
อืม
และพอถึงเวลาเห็นไหมฮะ นี่กลายเป็นสิ่งของมีค่า
ครับ
โอ้โห
นี่นะฮะ